อยากเรียนร้องเพลงสอนได้ไหมคะไม่เคยสอนใครเลยครับ เพราะว่า น่าจะมีคนที่เขาแบบ เขาเรียกว่ายังไงนะ สอนได้แบบตรงจุดกว่ามีความเชี่ยวชาญกว่าผมไม่เคยสอนเลย พี่กระชายจะตัดผมไหมคะยังไม่ตัดครับ สอนเต้นอย่างเดียวใช่ครับ เมนแดน <laughs> อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็ติดต่อพี่แพรวไปแล้วมาลองไปเรียนกับแพรวดูครับ แพรวเขาน่าจะ เขาเรียกว่ายังไงมีประสบการณ์มี skill ทางด้านการสอน เพลงค็อกเทลสักเพลงได้ไหมคะโอ้ เพลงไหนดีนะ เพลงไหนดีนะ โอ้โหงานเต้นรำเนี่ยคือแม่จันเต็มดวงร้องไม่เท่าไหร่ครับแต่ผมเคยลองแล้วลองร้องแล้วลองเล่น มันมีความยุ่งเหยิงอย่างรุนแรง <laughs> ในการเล่น ยากมาก ไม่ซ้อมนี่คือไม่ได้เลยอะ ขอหาก่อนนะ เอ๊ มีเพลงที่ผมชอบแหละครับ หาก่อนหาต่อหาก่อนหาก่อน เอ๊ ขอลองดูก่อนนะไม่รู้เล่นได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูนะ รออุดหนุนปฏิทินอยู่นะคะโอเค ปีนี้เราจะมีปฏิทินแล้วเนี่ยอ้าว พูดพอบอกค็อกเทลมาในหัวผมไม่ได้นึกถึงวงดนตรีเท่าไหร่ครับผมจะไปเครื่องดื่มก่อนเลยอย่างแรก แต่ชอบเพลงนี้เดี๋ยวลองดูนะ